พี่พิมพ์ภาษีนี่มันจ่ายปีละครั้งใช่ไหม
เล่าให้ฟังแบบนี้จริงๆอ่ะภาษีมันยื่นสองรอบก็คือมีรอบตอนกลางปีแล้วก็มีรอบตอนสิ้นปี
แล้วมันต่างกันยังไงอะพี่
มีรายได้จากค่าคอม TikTok ใช่ปะง่ายๆเลยภาษีตอนกลางปีอ่ะจะสำหรับคนที่มีรายได้พิเศษหน่อยๆ อย่างเช่น รายได้จากค่าเช่า กลุ่มพวกที่เป็นนักบัญชี วิชาชีพต่างๆ หรือว่ากลุ่มคนขายออนไลน์ ก็คือต้องยื่นภาษีกลางปีด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาเนิร์ดๆของสรรพากรหน่อยเขาก็จะเรียกว่าเงินได้ประเภท สี่สิบวงเล็บห้าถึง สี่สิบวงเล็บแปด จะต้องมีการยื่นภาษีกลางปี ส่วนไอตัวภาษีตอนสิ้นปีเนี่ยก็คือคนที่มีรายได้ทุกประเภทเลยจะต้องมายื่นภาษีตอนสิ้นปี
แล้วถ้าอย่างหนูทำ TikTok Affiliate แบบเนี้ยหนูต้องยื่นแบบไหนหรอ
แต่ไอตัวค่าคอมที่ได้อะไม่ใช่แค่จาก TikTok นะ ถ้าเกิดว่าเราได้ค่าคอมจากแพลตฟอร์มอื่นด้วย ก็ให้เอารายได้ที่เราได้รับจากแพลตฟอร์มทั้งหมดนั่นแหละมายื่นภาษีตอนสิ้นปี
เข้าใจแล้ว แต่หนูจะจำได้ไหมเนี่ยว่าทั้งปีอะหนูมีรายได้กี่บาทแล้ว
เอ้ย เรื่องนี้พลาดไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเรายื่นรายได้ไม่ครบเนี่ย เราอาจจะโดนสรรพากรปรับได้นะ วิธีแก้ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่ารายได้ทั้งปีเราจะมีเท่าไหร่ เราต้องใช้วิธีการจดบันทึกลงสมุดรายรับรายจ่าย แล้วก็ทำบัญชีไว้ ตอนสิ้นปีก็เอายอดตรงนั้นแหละไปยื่นภาษี
เยี่ยมเลยพี่